การขับเคลื่อนที่ประสานพลังงานไฟฟ้า Emotion เปิดมิติการขับขี่สุดท้าทาย Mitsubishi Emotion Verse
แรงมากพี่ปอน
ชอบทุกโหมดเราตื่นเต้นกับ 7 โหมดที่เราได้ไป test มาเลย
เข้าโค้งแล้วมั่นใจมากๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างกับรถหลายๆโมเดลที่เคยลองมา
บอกเลยว่ามันมากจริง
ๆเพราะอัตราเร่งดี
คุณเหยียบไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหติดบอกเลย
รถออกตัวนิ่งเงียบ
นิ่งๆชิวๆแต่ตอบสนองและพวงมาลัยตอบสนองได้ดีมาก
เวลาจอดคอยอะครับมันประหยัดน้ำมันไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าน้ำมันอะไรเงี้ยครับ
ที่ชอบก็คือมี7โหมดอะ
มันหนึบก็รู้สึกว่าปลอดภัยถ้าเราต้องอยู่ในสถานการณ์จริง
เอาอยู่มากค่ะ
มันไม่ติดลมค่ะแล้วมันก็ smooth มากด้วยค่ะ
เวลาเราโค้งแรงๆอ่ะรู้สึกว่ามันจะแบบไม่หลุดโค้ง
นี่มันหนึบถนนเนาะมันหนึบ
รู้สึกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเวลาเราเข้าโค้งครับ
ท้ายอะไรเงี้ยไม่ปัดเลยครับ
ถ้าเป็นของมิตซูก็คือ the best มาก
แรงได้ประหยัดได้แถมขับมั่นใจด้วยค่ะ
ไม่เคยเจอแล้วว้าวยังว้าวขับ2รอบก็คือว้าวมาก
ตื่นเต้น
คันนี้โดนแน่
พุ่งจริงนวัตกรรมสมรรถนะความปลอดภัยมาที่หนึ่งครับ
เงียบกริบ
เลือกไม่ผิดที่ออกรถของมิตซูบิชิ
มั่นใจมากค่ะ
ต้องมาลองจริงๆครับ
นี่แหละประสบการณ์แบบ Mitsubishi Emotion จาก New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV สัมผัสด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.